กลับมาพบกับรายการทำไปธรรมมา รายการที่สนับสนุนให้ทุกท่านมีธรรมะอยู่ในใจนะครับคุณผู้ชมครับ ยังอยู่กับอาจารย์วาสนาศรีโสภาครับ อาจารย์ครับผมรบกวน
ค่ะ
ถามในเรื่องที่ต้องถามครับอาจารย์ครับอย่างน้อยแทนคุณผู้ชมด้วย
ค่ะ
เรื่องนี้ที่เรากำลังคุยกันเนี่ยพลังจิตอะไรเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เป็นเรื่องงมงายหรือเปล่าครับอาจารย์ครับ เรื่องที่สองเรื่องสะสม ถ้าคุณไม่มีอะไรสะสมเลย คุณจะสะสางไม่ได้สองเรื่องครับอาจารย์ครับ
เอ่อ เรื่องของ เอ่อ พลังอะไรที่มันมีความลึกลับซับซ้อนและมันให้พลังมาก
เออเออ ครับ
นะคะ ในขณะที่คนที่ได้มาเนี่ยยังใช้ไม่เป็น หรือว่ายังไม่ได้สะสางจิตใจของตัวเองเนี่ยให้มันมีความละเอียดละเมียด
อืม ครับ ครับ
ก็ย่อมจะใช้สิ่งเหล่านี้ไปในทางที่ เอ่อ เสียหายนะคะ เพราะฉะนั้นความเสียหายอะไรที่ ที่ ที่มันมากเนี่ยนะคะ เขาก็จะถูกว่ามันเป็นเรื่องไม่ดี
อืม
เป็นเรื่องงมงายเป็นเรื่องไม่จริง
ครับ
ไม่ได้ทำให้คนเจริญขึ้น
ครับ
นั้นพลังอะไรที่มีความมหัศจรรย์นะคะ เหมือนดาบสองคม ต้องมีฝักใส่
อืม
แล้วต้องมีลีลา มีวิธีในการที่จะนำออกมาใช้ถูกกาละ ถูกเทศะ ดาบคมๆ เขาไม่ชักดาบออกมาแขว่งบนหัวเล่น หรือไล่ฟาดฟันใคร
ใช่ครับ
นะคะ แต่เขาจะเก็บไว้ในฝัก
อื
ใช้ยามจำเป็น
ม
งั้นคน คนที่จะ เอ่อ เบิกเรื่องของพลังจิตมหัศจรรย์เหล่านี้ ต้องได้รับการศึกษาเรียนรู้ และที่สำคัญต้องชำระจิตใจของตัวเอง ให้พร้อมที่จะมีดาบคมๆ
ครับ
นะคะ ให้มีจิตใจเป็นฝัก ให้ดาบคมเหล่านี้เนี่ยอยู่ในฝัก แล้วก็ต้องเรียนกระบวนท่า
อื ม
บทบาทลีลาลวดลายที่จะใช้อย่างดี สิ่งเหล่านี้จึงจะเป็นคุณ แล้วเขาก็จะได้ไม่บอกว่าเป็นความงมงาย
อืม
นะคะ แต่กลับกลายเป็นเรื่องที่ เป็นความมีความเป็นสากล เนื่องจากว่าความไม่ชอบมาพากลความชอบกลเนี่ยเมื่อมันหมดไป ได้รับการสะสางหมดไปแล้ว สิ่งเหล่านี้แปรรูปไว้ ในสิ่งที่มีความเป็นสากล แต่มนุษย์เราเนี่ยมันมีธรรมชาติส่วนตัวที่เต็มไปด้วยโลภโกรธหลง
ครับ
เวลาไล่อะไรที่มันเป็นพลังมาเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เข้าตัวได้ นะคะหรือเอาไปใช้ในเชิงไสยศาสตร์
อืม ครับ
ทำให้ตัวเองตกต่ำด้วยซ้ำนะคะ เพราะฉะนั้น เอ่อ แน่นอนนะคะว่า เขาพูดไม่ผิดหรอก
เขาพูดไม่ผิด
เขาพูดไม่ผิดว่ามันเป็นความงมงาย แต่ต่อไปเรามีหน้าที่ทำให้เขา
เข้าใจ
ต้องพูดให้ถูก
อ๋อครับ
นะคะ ให้คนเขาพูดถึงเรื่องนี้ในทางที่ถูก โดยขยายมุมมอง โดยสร้างความเข้าใจออกไปอย่างที่เราบอกว่าต้องศึกษา เมื่อศึกษาก็ต้องได้ฟังในสิ่งที่ มันขยายวิสัยทัศน์ ขยายทัศนคติ
ครับ
ขยายมุมมองในเรื่องเหล่านี้ อย่างถูกต้องค่ะ
อาจารย์ครับคือคือขออนุญาต แต่ละคนเนี่ย
ค่ะ
จะมีพื้นไม่เท่ากันไงครับอาจารย์ครับ
มีไม่เท่ากันแน่นอน
บางคนฟังอย่างที่อาจารย์พูดอยู่อ๋อเออใช่ใช่บางคนฟัง อะไรยังงงอยู่ก็มี
ค่ะ ก็เพียรทำฟังต่อไป ความไม่เท่ากันของคนเนี่ย ไม่ได้เป็นข้ออ้างให้เราไม่ทำ
ไม่เอาไม่เอา
อย่าเอามาเป็นข้ออ้างของการไม่ไม่เดิน
ไม่เดิน
นะคะ แต่มันเป็นข้อเตือนใจว่าเดินให้มากกว่าเขาสิจ๊ะ
โอ้โหเออใช่ใช่ใช่
ค่ะ ค่ะ
สามารถนี่ครับอาจารย์ครับ
สามารถ สามารถทำได้
ถ้าเราไม่เข้าใจเรื่องนี้เราก็มาศึกษาเรื่องนี้
เราก็มาศึกษาแล้วก็จริงใจกับสิ่งเหล่านี้ให้มากขึ้น
อื
ใส่ใจให้มากขึ้น
ม
มันต้องได้แน่นอน
ก็
ไม่มีอะไรเนี่ยเหนือฝีมือเรา ถ้าเราคิดจะทำ คนที่เขามีข้อจำกัดทางด้านร่างกาย
อืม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 
นะคะ แขนไม่มีขาไม่มีเขาทำอะไรได้มากมาย
โอ้จริงเนาะอาจารย์เนาะ
เพราะเขาไม่ตายไปกับข้อจำกัดของเขา
ผมเคยไปวัดเขาใช้เท้าวาดรูปเพราะแขนเขากุด
ใช่ ค่ะ
วาดรูปสวยกว่าผมอีกครับอาจารย์ครับ
ค่ะ ถูกต้อง
เพราะว่าอะไรเขา
เขาไม่ยอมแพ้ข้อจำกัด
และอ๋ออ๋อไม่ยอมแพ้ข้อจำกัด
ข้อจำกัดกลับเป็นแรงผลักดัน
ให้
ให้เขาผลักดันตัวเองให้มากขึ้น
อื ม อืม
มันจึงขึ้นสู่สูง สู่จุดที่คนอื่นทำไม่ได้
โอ้จริงเนาะอาจารย์
แล้วรวมครั้ง เอ่อ ความที่เขามีความบกพร่องอย่างนั้น ก็จะมีค่าชดเชย
อื
ในตัวเอง
ม
นะคะ เพราะฉะนั้นคนที่เจอวิบากกรรมอะไรเยอะแยะ มีค่าชดเชยอยู่นะคะ แต่หมายความว่าเป็นคนจริงไหม ที่จะต่อสู้ เพื่อเข้าใจเรื่องราวของวิบากแห่งชีวิต
อื ม
แล้วเติมเต็มต่อเติมชีวิตของตัวเองแบบสร้างสรรค์
คือคืออาจารย์บอกว่า เราไม่เป็น
ค่ะ
ไม่รู้
ค่ะ
หรือสู้คนอื่นไม่ได้ทำให้เยอะกว่าคนอื่นสิ
ทำให้เยอะกว่าคนอื่น
ไม่ยาก
คือทุกอย่างเนี่ยมันไม่เท่ากัน
บล็อกตัวเอง
แต่ความคิดเนี่ย
เออ
มันขยายคนได้ไม่มีขีดจำกัด
ครับ ครับ ครับ
กับมันบีบคนให้เหลือนิดเดียว
ต้องต้องคิดต้องคิดต้องคิดตรงนี้เรื่องนี้
ค่ะ
ก็ในเมื่อเราครบสามสิบสองเราอยากจะวาดรูปสวยแบบเขาอะ
ค่ะ
ก็ฝึกใช่ไหมครับอาจารย์เนาะ
ค่ะ
เพียงแต่โอ้จริงๆฟังอาจารย์แล้วเก็ตเลยก็คือเราจำกัดตัวเองเพื่ออะไรไม่เข้าใจเหมือนกัน
เราจำกัดตัวเองเพราะว่าอย่างเช่นคนที่มีวิบากกรรมเยอะๆ เจอเคราะห์กรรม เหมือนชีวิตติดตราบาป
เออ
ติดค่าอาถรรพ์ รู้ไว้เถอะค่ะ คุณมีภาคศักดิ์สิทธิ์แรง
จริงอาจารย์
กรุณาเชิญเบิกค่ะ
โอ้โหเป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับ ผมนั่งฟังนี่ไม่อยากให้หมดเวลาเลยครับอยากฟังต่ออีกสักหนึ่งชั่วโมงแต่ต้องเข้าใจนะครับว่าทุกอย่างก็ต้องมีข้อจำกัดเรื่องของเวลานะครับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณอาจารย์วาสนาศรีโสภาขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
แล้วก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับรวมถึงคุณผู้ชมที่อยู่ต่างประเทศด้วยนะครับที่ชมผ่านไทย Global Network หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ประเทศทั่วโลกอย่าลืมนะครับดูเราได้ติดตามย้อนหลังได้ที่ YouTube ทั้งเวอร์ชันไทยและอังกฤษหมายถึงภาษาที่คีย์เข้าไปตอนหานะครับไม่ยากครับเดี๋ยวทีมงานเราจะขึ้นตรงนี้ให้นะครับแล้วก็ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านนะครับโชคดีมีความสุขสุขภาพทั้งกายและใจแข็งแรงขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
สังขารนี้ไม่ใช่ของเรา เราไม่ใช่เจ้าของสังขารนี้ พระพุทธศาสนานี้เป็นของเรา เราเป็นเจ้าของพระพุทธศาสนานี้ เรารักสังขารพอประมาณ เรารักพระพุทธศาสนาสุดประมาณ ไปถึงจุดจุดหนึ่งที่ชะตาชีวิตคุณจะต้องมี พลังเหนือพลังจากภายนอกเข้ามาเกี่ยวข้อง แทนที่คุณจะมีมโนมยิทธิฤทธิ์ทางใจคุณกลับกลายตีกลับไปเป็นเป็นพิษทางใจ อันนี้เห็นเห็นภาพชัดขึ้นนะครับ
เห็นภาพเลยชัดชัดขึ้นเลยชัดขึ้นเลย
ครับ งั้นตรง